ขออาจารย์ขอโอกาสกับพระอาจารย์
อ่า
คือ
ตรงไหนเอ่ย
ผมยังสงสัยเรื่องเทวดาอยู่ครับเคยมีบ้างไหมครับในอดีตที่ว่า เทวดาเนี่ยลงมาเกี่ยวข้องกับมนุษย์โดยตรงในพระสูตรอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ก็มีก็มีอยู่
แล้ว แล้วเรา มีข้อธรรมตรงไหนที่ว่าถ้าจะไหว้เทวดาเราเราควร ใช้ข้อธรรมตรงไหนเป็นที่จะไหว้เทวดา แล้วถ้าไหว้จะไหว้ยังไงครับ
พระเจ้าจะจะตรัสอย่างนี้อย่าง อย่างเทวดาที่ลงมามาในภพมนุษย์เนี่ย จะเป็นกลุ่มของเทวดาที่มีทุกข์นั้นถ้าเทวดาที่ไม่มีทุกข์จะไม่ไม่ลงมาเพราะก็อยู่ข้างบนเขาสุขสบายดีแล้วไง เขาได้สุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์ถ้าการเกี่ยวข้องกับเทวดาเนี่ยพระองค์ตรัสเรื่องของการบูชาเทวดาพระองค์ให้บูชาคุณธรรมที่ทำให้ไปเป็นเทวดา เช่นปฐมฌานนั้น ทำให้ไปเป็นพรหมกายิกา นั่นคือเราบูชาธรรมคือบูชาปฐมฌานนะบูชาองค์ธรรมนั้น ศีลใดที่ทำให้เขาไปเป็นเทวดาศีลนั้นเราก็มี เราบูชาองค์ธรรมคือบูชาศีลนั้น อย่างนี้ต่างหากเพราะอย่างเทวดากามภพเนี่ยต้องมีทานมีศีล ให้ทานมีประมาณยิ่ง รักษาศีลมีประมาณยิ่ง พวกนี้ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นกามภพอันเนี้ยบูชาองค์ธรรมตรงนี้ก็จะมีพระสูตรที่พระเจ้าตรัสไว้เลย การบูชาเทวดาเนี่ยหมายถึงอย่างนี้
ไม่ใช่บูชาแล้วก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยนะไม่ใช่
ก็เป็นการที่เข้าใจผิด เพราะไปคิดว่า กรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาล คิดว่าเทวดาบันดาลกรรมได้ ถ้าเทวดาเป็นคนบันดาลกรรมแล้วใครบันดาลให้เทวดาตายใครเป็นคนบันดาลเทวดาอีกทีก็ช่วยถามเขาหน่อย ใช่ไหมอ่า
ครับ
ก็จะตอบไม่ได้ละ
ขอบคุณครับผม
ดังนั้นเทวดาก็เป็นไปตามกรรมอีกเหมือนกัน เทวดาก็มีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเทวดาดังนั้นสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเทวดาก็เป็นสัตว์เหมือนกัน สัตตานังเหมือนกัน นะ อืม
ขออนุญาตครับถ้ากับว่าอย่างนี้พระองค์ก็จะชี้ว่าต่างฝ่ายก็ต่างไหว้คุณธรรมไหว้ธรรม
ใช่
เพราะเทวดาก็ไหว้มนุษย์ผู้มีศีลผู้กตัญญูผู้เลี้ยงดู
ใช่ อ่า ใช่ไหมเท่ากับว่าเทวดาไหว้มนุษย์ที่มีคุณธรรมไหว้คุณธรรม ที่ทำให้เขาไปเป็นเขาเป็นมนุษย์ที่ดี
ทำให้เกิด มนุษย์
เพราะคุณมีศีลเขาไหว้ที่คุณธรรมเนื้อธรรมถ้าคุณไม่มีศีลเขาจะไหว้ทำอะไรและถามว่าไหว้ยังไงเขาก็ตั้งเจตนา ท้าวสักกะเดินลงมาจากเวชยันตรปราสาทประนมมือไหว้ไปทั้งสี่ทิศ ไม่ต้องมีสัญลักษณ์อะไรเลยราชาของเทวดาก็ยังประนมมือไหว้ ใช่ไหม จนมาตุลีเทพบุตรก็สงสัยท้าวสักกะไหว้ใครไม่เห็นมองไปไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็เป็นถึงราชาของเทวดาด้วย
เป็นถึงราชาเทวดาประนมมือไหว้เอ๊ะไหว้อะไร ไปโล่งๆอย่างเงี้ย ท้าวสักกะก็เลยต้องอธิบายเห็นนะ ดังนั้นเจตนาเป็นตัวกรรมไง
ต้องมีพิธี
อืม
อะไร
ก็ไม่ต้องมีอะไรมากอยู่ที่เจตนาของเราง่าย
ตั้งเจตนา
ดังนั้นเราเราจะเคารพสักการะใครเราก็เจตนาแต่การที่เขา มีจิตในลักษณะที่ต้องการที่พึ่งพระองค์ก็จัดเป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นนะก็ยังดีกว่าไม่มีที่พึ่งเลยการไม่มีที่พึ่งเลยเนี่ย จะทำความชั่วได้ทุกชนิดเพราะเขาจะไม่เชื่อว่ากรรมดีกรรมชั่วมีโลกนี้โลกหน้ามี เขาคิดว่าตายแล้วจบกันคนนี้ พระศาสดาบอกจิตจะคล้อยไปในทางอกุศลมากกว่ากุศลดังนั้นจิตที่แสวงหาที่พึ่งดีกว่า แม้จะยังพึ่งผิด ก็ยังดีกว่า จึงเรียกว่าสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นแต่พอสัมมาทิฏฐิเบื้องปลายพึ่งถูกต้องแล้วคัดเลือกแล้ว หลังจากสเปสสปะมานาน ก็เลือกแล้วว่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นที่ดีที่สุดเพราะว่าพระพุทธเจ้ารู้จริงเทวดาเป็นยังไง บัญญัติมาได้หมด เหตุเกิดของเทวดาชั้นนี้ใครจะรู้เท่าพระเจ้า
ขอน้อมนมัสการท่านพระอาจารย์
อ่า
เอ่อ ข้าน้อยมาจาก สปป.ลาว เอ่อ มีความสงสัยว่า เคยฟังพระสูตรที่ว่า ยันที่บูชาแล้วมีผล
อืม
ข้าน้อยอยากรู้ว่ายันที่บูชาน่ะ มีสิ่งใดแด่ที่เอิ้นว่ายันแล้วมีผลจั่งใดข้าน้อย
ใช่ทานที่บูชาเนี่ยมีผลคนแต่ก่อนเขายัญญะคือการบูชาการบูชาบูชาด้วยอะไรบูชาด้วยแพะแกะไก่สุกรช้างโคมาลาเอาแกะมาพันตัวมาฆ่าเอาโคมาพันตัวมาฆ่า แล้วก็บูชา มีผลไหมมีนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยไงเนี่ยผลมาเลยเราบูชาด้วยอะไร บูชาด้วยข้าวน้ำผ้ายวดยาน ระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟ แก่สมณะหรือพราหมณ์ เราไม่ได้บูชาด้วย การทำให้สัตว์ล้มตายมีน้ำตานองหน้า ขณะที่พระเจ้าบอกขณะที่จูงสัตว์มาเนี่ยสัตว์ก็มีน้ำตานองหน้ามา มันก็รู้ว่ามันจะตาย เพื่อนมันก็ตายไปทีละคนสองคน วัวควายน้ำตาไหลกันหมดเห็นไหม อืมอย่างเงี้ยแต่เราบอกว่าได้บุญพระเจ้าบอกว่าผู้ใดเนี่ย จงใจฆ่าสัตว์เพื่ออุทิศต่อตถาคตหรือสาวกของตถาคตเนี่ย จะได้สิ่งที่ไม่ใช่บุญเป็นนั้นมากอ่าเพราะว่า ไม่ไม่ควรเจตนาฆ่าเพื่อ เพื่อท่านไงเพราะมันเป็นเนื้อที่พระองค์เนี่ยไม่ฉันอยู่แล้วได้เห็นได้ยินได้รังเกียจว่าเขาฆ่าเพื่อเรา พระพุทธเจ้าไม่ฉัน ห้าม และห้ามภิกขุฉันเนื้อสามอย่างนี้ ถือว่าไม่บริสุทธิ์โดยสามส่วน นับว่าไม่บริสุทธิ์แต่ถ้าเขาฆ่ากันอยู่แล้วตามร้านตลาดไม่เป็นไร เขาไม่ได้ฆ่าเฉพาะเจาะจงเรานี่คือลักษณะของการบูชาดังนั้นการบูชาที่ ทำให้ไม่ไม่ทำให้สัตว์ล้มตายเนี่ย การบูชานั้นเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์อันนั้นเป็นไปเพื่อนรก กำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย อันนี้เป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ แต่สุคติโลกสวรรค์ยังไม่ใช่นิพพานไง แต่นั้นการบูชาเนี่ยก็ยังไม่ไม่ถึงที่สุดเนี่ย ต้องบูชาด้วย ด้วยการบูชาที่ประเสริฐมรรคมีองค์แปดก็เป็นยัน เป็นการบูชา ดังนั้นพระเจ้าเนี่ยจับมรรคแปดเนี่ยเข้าไปหมดเลย เราบูชาด้วยอะไรบูชาด้วยศีลสมาธิปัญญา บูชาด้วยอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยคือการบูชาที่ที่ประเสริฐเป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานมันก็ต่างกันเยอะไง เราบูชาด้วยกายวาจาใจของเราใช่ไหม อ่าประพฤติกายสุจริตวจีสุจริต มโนสุจริตนี่คือการบูชาแล้ว
ขอโอกาสค่ะพระอาจารย์ผู้ใหม่ค่ะ
อือฮึ อ่าว่าไง
จะสอบถามว่าการบูชาพระพุทธเจ้าอย่างสูงที่สุดต้องทำยังไงคะ
อืมในพระสูตรที่พระองค์ตรัสก็คือการ <coughs> ที่เราประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ เนี่ย ก็เรียกว่าเป็นการ เคารพนับถือบูชาตถาคตด้วยการบูชาอันสูงสุดแต่ก็จะมีคนสงสัยต่อไปว่า แล้วประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมเนี่ยหมายถึงอะไรใช่ไหม แค่ไหนยังไง ถึงจะเรียกว่า ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมก็จะมีที่พระองค์ตอบไว้ก็คือบุคคลใดเนี่ย ประพฤติปฏิบัติเพื่อความเบื่อหน่าย คลายกำหนัดดับไม่เหลือ แห่งชรามรณะ อันนั้นเรียกว่าประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมทำอย่างไรชรามรณะจะดับไปทำอย่างไรเราจะเบื่อหน่าย คลายความพอใจ ในชราและมรณะผู้ที่ประพฤติปฏิบัติเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือ แห่งชาติผู้นั้นชื่อว่า ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม นะปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ใครก็ตามมาเห็น ชาติคือการเกิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรเบื่อหน่ายควรละไม่อยากได้การเกิดอันนั้นน่ะประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมผู้ใดมาประพฤติปฏิบัติเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือแห่งภพภพเป็นเหตุให้เกิดชาติอันนั้นก็ชื่อว่า ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมและพระองค์ก็ไล่สายปฏิจจะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นั้นในสายปฏิจจะเนี่ย ผู้ใดประพฤติเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือ แห่งชรามรณะแห่งชาติแห่งภพแห่งอุปาทานแห่งตัณหาแห่งเวทนาแห่งผัสสะแห่งสลายตนะแห่งนามรูป ไล่ไปทั้งหมดเนี่ย นี่ชื่อว่าประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมทั้งหมดพอเข้าใจเนาะอย่างเราละนันทิเนี่ย เราละไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็กำลังดับนามรูปดับความเพลินดับอุปทานได้หมดเลยทุกตัวเลยก็ชื่อว่าเราประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมก็ชื่อว่าเรา เคารพนับถือบูชาตถาคตด้วยการบูชาอันสูงสุดนะบูชาสูงสุดเพราะอะไรเพราะเราน้อมเอากายวาจาใจของเราเนี่ย มาประพฤติตามพระองค์จะมีอะไรยิ่งกว่านี้ล่ะการบูชาพระองค์ด้วยอามิสโยมซื้อเครื่องหอมดอกไม้มาเยอะแยะเลยบูชา แต่โยมยังฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ผิดศีลห้าทุกข้อ ไม่ทำสมาธิ ใช่ไหม นั่นคือโยมก็ยังไม่ใส่ใจคำสอนของพระองค์แต่โยมรู้แค่โอ้พระองค์เป็นคนดีเป็นคนบริสุทธิ์น่าเคารพ เอาพวงมาลัยมาถวายเอาดอกไม้มาถวาย ผิวเผินมากเลยพระเจ้าก็มองว่าเป็นอามิสบูชายังไม่เลิศเราต้องปฏิบัติบูชานั้นคนปฏิบัติบูชาเข้มกว่าไหม เข้มกว่าเขาทุ่มกายวาจาใจมาแล้ว ใช่ไหม นั้นเขามีความเชื่อมีความศรัทธาที่อย่างลงมั่น ในพระศาสดามากกว่าคนที่บูชาด้วยเครื่องหอมดอกไม้ใช่ไหม มันก็เป็นเครื่องวัดระดับของศรัทธา ว่าคนคนหนึ่งมีศรัทธาแค่ไหนเนี่ย ก็จะมีความเข้มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปตามลำดับแต่สิ่งสำคัญที่จะทำให้ศรัทธาเราเนี่ยไม่สั่นคลอนไม่หวั่นไหวแล้วก็อย่างลงมั่นด้วยดีเนี่ย ก็คือการศรัทธาในเนื้อธรรมะของพระองค์ถ้าโยมไม่เอาธรรมะพระองค์มาเสพคบ มาตีให้แตกเนี่ย มาแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิมาทรงจำเนี่ย โยมจะไม่มีวันเข้าใจพระพุทธเจ้าจะไม่เข้าใจความเก่งของพระพุทธเจ้าว่า ท่านเก่งยังไงเมื่อโยมไม่เข้าใจความเก่งของพระพุทธเจ้าเนี่ยศรัทธาโยมเนี่ยเซได้เมื่อคนมีวาทะที่ เฉียบคมคมกล้าที่โยมรู้สึกโอ้โหมันดีเหลือเกินโยมก็จะหันไปสนใจเพราะโยมยังไม่ได้ตรวจสอบคำของพระพุทธเจ้าเลย ซึ่งมีความลึกซึ้งกว่าเยอะปราณีตกว่าเยอะ และเป็นสัจจะมากกว่าเยอะดังนั้นการที่เราจะมีศรัทธาไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องเป็นการศรัทธาในเนื้อธรรมการจะศรัทธาในเนื้อธรรมโยมต้องเสพคบไงการเสพคบคือการได้ฟัง การฟังพระสัทธรรม การได้เสพคบการได้อ่านการได้ฟังการได้ทรงจำ การได้แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น เนี่ยสิ่งเหล่านี้สำคัญมากเลย เพราะนี่คือพุทธประสงค์ของพระองค์เลยการเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้ถ้าไม่ได้ตัวนี้ไป ก็เสียประโยชน์มากเลย ดังนั้นโยมจะเห็นว่าพระพระพุทธเจ้าจะไม่มีไม่มีเครื่องล่ออย่างอื่น ท่านก็จะมีแต่ธรรมะเนื้อธรรมพระองค์ไม่ต้องมีพิธีกรรมอะไร ไม่มีพิธีการมากมาย มาถึงทำอะไรฟังธรรม เกี่ยวข้องกับสมณะเนี่ยคือการได้ยินได้ฟังธรรมพระองค์บอกเลยประโยชน์อะไรคือการ ที่ได้จากการเกี่ยวข้องกับสมณะคือการได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังเนี่ยประโยชน์ของการเกี่ยวข้องการได้ถวายทาน การได้ละความตระหนี่เป็นมลทินการได้ฟังสุตตะการได้ลุกลับกราบไหว้ให้อาสนะ ซึ่งเป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่การที่เราเป็นคนมีความอ่อนน้อมนอบน้อมถ่อมตนกลายเป็นเราเนี่ยจะได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ไม่ใช่ว่าเราอ่อนน้อมแล้วเราจะเป็นคนที่ต้อยต่ำได้ผลตรงกันข้ามความตั้งมั่นในลาภที่ได้ดีแล้วการได้ลาภเนี่ยคืออะไรเรามองการได้ลาภคือการได้เงินทองได้ยศแต่การได้ลาภที่แท้จริงเนี่ย คือการได้มามีศรัทธาในคำสอนของตถาคตที่ตรัสไว้ดีแล้วอันนี้คือส่วนแห่งการได้ลาภแม้แต่เทวดาก็อยากได้ อยากได้ลาภอันนี้และการตั้งมั่นในลาภที่ได้ดีแล้วได้ลาภมาแล้วเนี่ยเสียลาภไปไหมมีศรัทธาในคำสอนตถาคตแล้วเนี่ยเสียศรัทธาไปไหม โยมจะเสียศรัทธาไปถ้าโยมไม่ ศึกษาคำพระองค์ให้ถ่องแท้ถ้าเราผิวเผินในคำของตถาคตเราจะเริ่มหันไปฟังคำคนอื่นซึ่งไม่ได้มีความปราณีตลึกซึ้งเลย แต่เพราะเราเนี่ยไม่กระจ่างในคำของศาสดาเราเราก็เลยมองว่าคำคนอื่นเนี่ยลึกซึ้งปราณีตกว่าเนี่ยถูกดึงศรัทธาไปแล้วจิตนี้เศร้าหมองแล้วด้วยราคะโทสะโมหะสิ้นกาลนานปรงให้เราพิจารณาตนอยู่เนืองๆดังนั้นในขณะที่เรายังยึดจิตว่าเป็นของเราเนี่ย ให้เรารู้ว่าจิตเนี่ย มันก็เศร้าหมองเพราะราคะโทสะโมหะคือตัวผืนนาเลยแต่ถ้ามองให้ละเอียดก่อนที่จะเป็นจิต มันก็มี มีฉันทะราคะนันทิตัณหาละในมโน ที่โน้มเข้ามาหา ผืนนาดูก่อนภิกขุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายย่อมเศร้าหมองเพราะจิตเศร้าหมอง สัตว์ทั้งหลายย่อมบริสุทธิ์เพราะจิตผ่องแผ้วภิกขุทั้งหลายภาพนิทรรศการนั้น เธอทั้งหลายเห็นแล้วหรือภิกขุทั้งหลายกราบทูลว่าเห็นแล้วพระเจ้าข้าภาพนิทรรศการแม้นั้นแล ช่างเขียนคิด แล้วด้วยจิตนั่นแหละแต่นั้นภาพทั้งหลายที่เขาวาดออกมาเนี่ยเขาวาดมาจากจิตนะใช่ไหม อืมถ้าจิตเขาไม่คิดก่อนเขาวาดได้ไหม ไม่ได้นั้นพระองค์จึงบอกว่าภาพนิทรรศการ แม้นั่นแหละ ช่างเขียนคิดแล้วด้วยจิตนั่นแหละเพราะจิตมันปฏิทิตังในผืนนา ความคิดก็ปรากฏขึ้นจิตนั่นแหละวิจิตรกว่าภาพนิทรรศการแม้นั้นดังนั้นจิตนี่แหละวิจิตรกว่า เราเห็นภาพเนี่ยมันวิจิตรขนาดไหนเนี่ย มันมาจากจิตทั้งนั้น จิตนั่นแหละวิจิตรกว่าเพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลาย พึงพิจารณาจิตของตนเนืองๆว่า จิตนี้เศร้าหมองด้วยราคะโทสะโมหะสิ้นกาลนาน สัตว์ทั้งหลายย่อมเศร้าหมองเพราะจิตเศร้าหมองสัตว์ทั้งหลายย่อมบริสุทธิ์เพราะจิตผ่องแผ้วภิกขุทั้งหลายเราย่อมไม่พิจารณาเห็นหมู่สัตว์อื่น แม้เพียงหมู่หนึ่ง ซึ่งวิจิตร เหมือนอย่างสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายนี้เลยเป็นยังไงสัตว์เดรัจฉานวิจิตรไหมเคยเห็นปลาการ์ตูนไหมนกยุงเป็นไง สวยวิจิตรไหม มาจากจิตทั้งนั้นเลยใช่ไหม เห็นนะ สัตว์ในทะเลสวยๆ เยอะแยะเลยวิจิตรไหม วิจิตรพระเจ้ามองว่าเนี่ย สัตว์ทั้งหลายเนี่ยไม่เห็นหมู่สัตว์อื่นในความเป็นสัตว์ด้วยกันเนี่ยนะ พระองค์มองว่าเดรัจฉานเนี่ยวิจิตรที่สุดเลยแต่ความวิจิตรมันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าว่ามันมันดีมันบริสุทธิ์นะ แต่พูดถึงในแง่แง่มุมของความวิจิตรเนี่ยการปรุงแต่งเนี่ย เดรัจฉานเนี่ยวิจิตรกว่าเพื่อนภิกขุทั้งหลาย สัตว์เดรัจฉานแม้เหล่านี้แลคนคิด ด้วยจิตนั่นแหละจิตนั่นแหละ วิจิตรกว่าสัตว์เดรัจฉานแม้เหล่านั้นดังนั้นในหมู่สัตว์เนี่ยเดรัจฉานวิจิตร แต่จิตก็วิจิตรกว่า เพราะจิตเป็นตัวสร้างเดรัจฉานเหล่านั้น ขึ้นมา สร้างความวิจิตรเหล่านั้นขึ้นมาเพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายพึงพิจารณาจิตของตนหนึ่งๆว่า จิตนี้เศร้าหมองแล้วด้วยราคะโทสะโมหะสิ้นกาลนาน สัตว์ทั้งหลายย่อมเศร้าหมองเพราะจิตเศร้าหมอง สัตว์ทั้งหลายย่อมบริสุทธิ์เพราะจิตผ่องแผ้วระวังนะเนี่ยสัตว์ทั้งหลายบริสุทธิ์เพราะจิตผ่องแผ้วเดี๋ยวจะไปสุดที่จิตอีกนะ มันต้องผ่องก่อนแล้วก็ค่อยปล่อยภิกขุทั้งหลายช่างย้อม หรือช่างเขียนเมื่อมีเครื่องย้อมก็ดีครั่งก็ดี ขมิ้นก็ดีสีเขียวก็ดีสีแดงก็ดี พึงเขียนรูปสตรีหรือรูปบุรุษมีอวัยวะน้อยใหญ่ ครบทุกส่วน ลงที่แผ่นกระดานเกลี้ยงเกลาหรือที่ฝา หรือที่แผ่นผ้า แม้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายปุถุชนผู้ไม่ได้สดับฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อจะให้เกิดย่อมยังรูปนั่นแหละให้เกิด เมื่อจะให้เกิดย่อมยังเวทนานั่นแหละให้เกิดเมื่อจะเกิดย่อมยังสัญญานั่นแหละให้เกิด เมื่อจะเกิดย่อมยังสังขารนั่นแหละให้เกิด เมื่อจะเกิดย่อมยังวิญญาณนั่นแหละให้เกิดดังนั้นอุปมาตรงนี้จะเหมือนกับผู้ที่ยังมีฉันทะราคะนันทิตัณหา ก็จะเปรียบเหมือนช่างเขียน นะที่มีน้ำย้อมมีพู่กันมีแผ่นผ้าอะไรครบถ้วนพวกนี้ก็จะระบายรูปได้ ดังนั้น ลำแสงที่โน้มเข้ามาสู่ฉาก ก็สร้างได้หมดสร้างรูปสร้างเวทนา สร้างสัญญาสร้างสังขารสร้างวิญญาณได้หมดและพระองค์ก็จะถามว่ารูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง เวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ใช่ไหมสัญญาสังขารวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยงทั้งหมดไม่เที่ยงหมดเลย เห็นไหม อืมพระองค์ก็จะจบแค่นี้ จบแค่เห็นความไม่เที่ยงและพอเห็นความไม่เที่ยงเนี่ย พระเจ้าบอกรู้ชัดอยู่อย่างเนี้ยกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีคือหลุดพ้นเลย คนนี้สามารถหลุดพ้นได้ที่ความไม่เที่ยงเพราะความไม่เที่ยงเนี่ย ถ้าไล่ไปถึงวิญญาณได้เมื่อไหร่นะคือจบเลยเพราะช่วงที่ลำแสงพุ่งเข้ามาเนี่ยช่วงนี้จะมีแค่อนิจจังช่วงนี้จะมีแค่อนิจจังเพราะ กำลังปรุงแต่งยังไม่สำเร็จความเป็นตัวดังนั้นการเห็นความไม่เที่ยงเนี่ยถ้าเห็นไปจนถึง ตัวเหตุเกิดของวิญญาณเนี่ย ก็สามารถที่จะปรินิพพานได้เลย